เอาดึง
โอ้ยผูกยังเด้อ
เอาลง
โอ้ยเป็นไปไหมเดียว
เอา โอ้ยสั้นหลาย
แก้วะแก้วะกว่า ไม่เก่ง
ครับบ่บ่ครับเพิ่นจะเพิ่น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 จะตั้งไฟครับเพิ่นจะเปิดไฟเหรอ
เราลงยาก
โทษได้หลายเด้อครับกล้องบ่โฟกัสเลยมืดแล้ว มืดแล้วนะครับ อ่ะนำผีดำไปเลย ไอ้ไอ้ไอ้ ซ่องนี้ดีกว่า อ่ะเดี๋ยวมาชมกันนะครับ พี่ตั้มสี เอาลงแล้วก็สิเปิดไฟครับ ขาล้านสองเมตรห้าสิบ ตัวนี้บ่ขายเนาะ เก็บไว้เรียนเหรียญเท่าไหร่เนาะ
เรียนกันครับ เพื่อสิขายหรอก
สองหาขึ้นดีนะไอ้เนาะ
ดีครับ
ดันลมแห้งเลยนะครับลมสามสิบสี่สิบสบาย
ร่วมกลางๆก็เรียนเลยครับ
พอดีปีกซ้ำนี่แต่ง เอา
ลมมันเริ่มนิ่งแล้วจริง
เอาดีๆได้เด้อ เอาลงนี่มีแต่เพื่อนดินนะครับพี่น้อง ปล่อยปล่อยให้มันถอยลงไปในอ้ายมันจะได้หวย ให้มันถอยไปน้ำ เอา นี่จังหวะ ขึ้นดีนะครับ เสียวครับพี่น้องว่าแม่นดอกอุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกเมื่อได้เนาะ ครับเพราะว่ามันเป็นผืนดินนะผืนผืนอันนี้นะครับ สวยงามครับ เข้าคุยอยู่ แก้ว อ่ะจะทำการอ่าติดระบบไฟนะครับพี่น้องบัดนี้ ต้นคือสิซ้ำนี่แหล้วเนาะ เอาชัดเลยมันบ่ เอาแจ้งสุดเลยบ่
ครับแต่ก่อนเลย
กดรีโมทบ่ ออโต้
มีหมดนั่นมาตัวนี้
อ้าว
โอ้แม่นรีโมทมันเก่ง เดี๋ยวรีโมทจับไปนะ
อ่ะไป บ่แม่นรีโมทนะครับ อ่ะว่าวตัวนี้นะครับ กะ ขนาดไม้ลานสองเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับอกกลางสองเมตร แปดสิบเซนติเมตรนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ลมแรงนะครับพี่น้องลมแรงครับ ลมแรงนะครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่ารอไฟนะครับพอดีเปลี่ยนเปลี่ยนรีโมทผิดอันนะครับ บรรยากาศสดๆร้อนๆนะครับยิ่งตรงจากอำเภอเลิงนกทาครับจังหวัดยโสธร ไม้ลานชุดนี้นะครับเป็นไม้ลานเกรด เอ เลยนะครับย้ำนะครับเกรด เอ บ่มีเกรด บี เกรด ซี นะครับ ก็คือสุดยอดไม้ลานนะครับ นี่ครับ สุดยอดไม้ลานครับผมนี่ มึงเนื้อเลยครับ ไม้ลานที่ดีนี่วิธีการเลือกไม้นะครับหนึ่งดำสองหนักสามดำออกม่วงนะครับให้พี่น้องสังเกตง่ายๆเลยครับ นี่ครับ โอ้ยหนาวครับพี่น้องหนาวแรง นี่ครับ ตัวนี้ก็มา ขึ้นบ่ขึ้นเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับว่าวนี่ขึ้นผ่านลมแรงแล้วครับ บ่ต้องแก้เนาะพอดีแล้วเนาะ บ่ต้องแก้เนาะพอดีแล้วเนาะ
รูปเริ่มนิ่งแล้วนะ ดับบ่ไฟ
บ่ดับอยู่ เอา เอาชัดเลยแม่นบ่ จักชั่วโมงเต็มที่เที่ยงคืนบ่ แม่นอยู่ดอก เอา โอเคครับ อ้ายแล่นเด้อ อ้ายแล่น พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ สำหรับการลาน สองเมตรนะครับ การลานสองเมตรนะครับผม อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับพอดีผมบ่สะดวกถือครับ